สวัสดีครับพบกับ OK Motobike อีกสักคลิปนะครับ เป็นคลิป หลายคนอาจ จะไม่รู้วิธีทำนะครับแต่ว่าเป็นคลิปง่ายๆครับ นี่ก็ DIY อีกเหมือนกันนะครับวิธีการ เปลี่ยนลูกปืน balancer นะครับที่อยู่ในรูปนะครับจะเป็นลูกปืน balancer ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ หลายคนอาจจะยังไม่รู้วิธีการเอาออกนะครับ ผมก็จาก ประสบการณ์นะครับ ถ้าใช้เครื่องมือก็จะเป็นเครื่องมือดูดลูกปืนนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็จะ DIY เอาแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับลูกปืนพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ พอใช้ไปนานๆแล้วมันจะหมดอายุนะครับ มันก็จะสึกหรอไปตามกาลเวลานะครับ หรือเครื่องบางเครื่อง ไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มันก็จะพาให้เสื่อมอายุเร็วกว่าเดิมนะครับ พอดี มันมีอะไหล่เก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ไปลองทำกันเลยครับเครื่องมือก็มีไม่มากครับ มีหนึ่งนะครับคีมจับครับคีมล็อก แล้วก็เดี๋ยวอีกอันนึงเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก็พระเอกของเรานะครับหลักการง่ายๆครับอลูมิเนียมเมื่อโดนความร้อนแล้วก็จะขยายตัวนะครับ นี่เราก็ วางไปเลยครับ เอาโอลิงออกก่อนนะครับเดี๋ยวโอลิงจะไหม้ ก็สักระยะหนึ่งครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะประมาณกี่องศาแต่ลอง พอมันเรารู้สึกว่ามันร้อนเต็มที่พลิกไปพลิกมานะครับแล้วก็ค่อยๆเอาคอออกเดี๋ยวมันหลุดออกมาเองครับ เดี๋ยวเห็นครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ หลุดพลุออกมาง่ายๆนะครับตอนนี้ร้อนจี๋เลยแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวรอให้ ถ้าเรามีลูกปืนใหม่จะใส่ตอนนี้ก็ใส่ได้นะครับแต่ต้องระวังความร้อนเพราะว่าอลูมิเนียมร้อนมาก แล้วก็ ถ้ารอให้มันเย็นก็ค่อยๆอัดเข้าไปครับ ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิป แบบง่ายๆบ้านๆมาให้ดูกันอีกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้มาแล้วครับลูกปืนเดี๋ยว ไปใส่แล้วก็ เดี๋ยวมาใส่ในเครื่องครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ก็ ไหนๆถอดนะครับก็ รถคันนี้มีอาการ ปั๊มออโต้ลูปไม่ยอม หยุดครับพอมันปั๊มแล้วมัน ค้างอยู่ในห้องข้อเหวี่ยงเวลาสตาร์ทเครื่องสตาร์ทยาก ก็เลยว่าจะเปลี่ยน ปั๊มออโต้ลูปไปด้วยทีเดียวเลย ให้ดู2อย่างเลยครับเปลี่ยน ลูกปืน balancer ฝั่งซ้ายแล้วก็ เปลี่ยน ปั๊มออโต้ลูปเลยครับ
มันจะไปยากตอน เอาสาย autolube ออกครับ มันจะมี autolube ไหลออกมาหน่อย ต้องค่อยๆระวังครับ
มีอีกนิดนึงนะครับ สังเกต นี่นะครับดู สมมุติว่าเราจะแปลงเป็นชุดไฟกล่องนะครับ รูสองรูนี้ยึด pulser ได้เป็นตำแหน่ง องศาจุดระเบิดของ KR ที่มีกล่องเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ไม่ต้องไปเจาะทำเกลียวเพิ่มนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น แรกๆรุ่นใบพัดรุ่นแรกๆเลยนะครับ จะมีแป้นมาให้แต่ต้องไปเจาะทำรูเกลียวครับ ก็ไว้สำหรับคนที่จะ อัปเกรดเป็นชุด ไฟกล่องเล็กนะครับกล่องเล็ก กล่องใหญ่ก็เหมือนกันครับกล่องใหญ่ก็ต้องใช้ pulser เหมือนกัน กล่องเล็กก็ใช้ครับ ก็เป็นอีก ทริคหนึ่งนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับ ผม เพิ่งทำเครื่องไปครับล้อแม่เหล็กถอดง่ายครับไม่ต้องใช้ตัวต่อ ถ้าว่ามันถอดไม่ออกครับต้องใช้ ตัวดูดออกนะครับแต่อันนี้เรา ทำบ่อยนะครับ ก็นี่นะครับ เอาไอ้ เหลี่ยมครับไว้ดัน เครื่องตัวนี้มีปัญหาแต่ตอนมาครับ หอน ตลอดเหมือนคลิปที่ ผมลงไปนะครับเปลี่ยนลูกปืนในเครื่อง ฝั่งคลัตช์เกือบทุกตัวแล้ว วันนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วแต่ว่า เป็นอีกเครื่องหนึ่งเอามาสับใส่ทีนี้ก็เลย ไปเบิก ร้านมาใส่เลยครับ อันนี้ตัวเก่าครับ ถ้ากลัวมันจะซึม ตัว O-ring balancer ถ้าเราใช้ตัวเก่านะครับก็ทา กาวไปกินตามขอบ ฝาปิดไปนะครับมันจะได้ไม่ซึม ถ้าไม่ทาเดี๋ยวเวลานั่นมันจะซึมก็ต้องถอดเปลี่ยนยากเสียเวลานะครับ ทาไปเลยครับ ถึงจะเปลี่ยน O-ring ใหม่ก็ถ้าเอาชัวร์ก็ ทาไปได้เลยครับ เพราะว่าอยู่ข้างในฝั่งนี้ไม่มีใครเห็นอยู่แล้วนะครับข้างใน กันไว้ดีกว่าแก้ครับ แย่แล้วจะแก้ไม่ทัน แก้ทันครับแต่เหนื่อย ต้องรื้อออกมาอีก ตัวนี้ผมก็รื้อมา2รอบแล้วนะครับ เปลี่ยนไปทีหนึ่งแล้วไม่หายหอน ก็ต้องลองเปลี่ยนดูอีกครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูครับว่า หอนไม่หอน ถ้าหอนอีกก็ ทีนี้อีกก็ส่งประช้าแล้วครับ เงินเยียวยา <laughs> พูดเล่นนะครับ แม้ถ้าหอนอีกก็ต้องเปลี่ยนต้อมอีกครับ ก็ไม่ยากครับขันสลับ ทะแยงมุมนะครับ เคาะให้มันลงนิดหนึ่ง โอเคครับให้มันเข้ากับ เบ้าของ balancer แล้วเราก็ ขันน็อตทะแยงมุมเข้าไปครับ โอเคครับ พอตึงมือพอครับ พยายามจะตั้งกล้องให้มันเห็นนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเพราะว่า ไม่มีหาตั้งกล้องครับอาศัย ใช้วัสดุ พื้นบ้านเอาครับ ถังทรงถังสีอะไรก็ว่ากันไปครับ โอเคนะครับเปลี่ยน ฝา balancer เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนฝาออโต้ลูบกันต่อ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ล้างทำความสะอาดแล้ว รถ 2T กับ ออโต้ลูบนะครับสิ่งสำคัญ ออโต้ลูบก็ใช้ของดีๆ ใช้พวก ที่มันมีเกรดหน่อยครับถ้าของถูกเวลาเรา รถเรามัน ความแรงมันเยอะครับ150 ซีซีก็ถือว่าแรงนะครับ2จังหวะ ถ้าเวลาเรามันมือเราใช้รอบ สูงๆแล้วถ้าออโต้ลูบมัน หล่อลื่นกระบอกสูบไม่ทันมันจะพาให้ลูก ติดครับมัน มีส่วน หลายๆอย่างครับ แต่แนะนำว่ายังไงก็ ของดีนะครับ รถเก่าแล้วครับดูแลรักษาดีๆ นี่ก็ให้มันแน่นนิดนึง โดยการ ย้ำเบาๆครับ
พี่หายไปตัวนึง พี่เอฟไปไหน
ก็ เดี๋ยวบอก mark อีกทีนะครับเผื่อตอนนั้นไม่เห็นเดี๋ยวผมจับกล้องให้ดู mark ดูนะครับเวลาเราบิดคันเร่งนี่นะครับสังเกต mark นี่นะครับ แล้วก็นี่ mark เดือนเสื้ออยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับอันนี้คือถือว่ากินเยอะนะครับ เราตั้งมันกินเยอะถ้าจะให้พอดีคือให้ mark อยู่ระดับนี้ครับ จะพอดี ก็คือมันมาตรฐานของโรงงานนะครับมันจะมี mark มานะครับแล้วก็สังเกตเอาที่ปลายท่ออย่างที่บอกนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราลองมา start test กันครับโอเคครับ